สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับอาจารย์เช้า Channel มาพบกับท่านอีกแล้วนะครับวันนี้สมุนไพรใกล้บ้านเรามาดูสมุนไพรตัวนี้ครับที่ต้นก็ยังไม่ใหญ่ครับแต่ว่าใบใหญ่พอสมควรแสดงว่ากำลังงอกงามครับดูใบนะฮะใบเนื่องจากอยู่ใกล้ถนนครับจะมีฝุ่นนิดหนึ่งครับแต่ว่าก็อยู่ในป่าละเมาะใกล้ๆหมู่บ้านนี่เองนะครับใบนี้เรียกว่าใบหมี่ครับหรือต้นหมี่นะฮะในทางภาคอีสานแถวนครราชสีมาก็เรียกใบนี้และ หลายๆพื้นที่ก็เรียกอาจจะต่างกันนะครับบางทีก็เรียกหมีเหม็นนะฮะแต่ว่าใบหมี่เนี่ยจะรู้จักกันในเบื้องต้นเลยตั้งแต่นานแล้วว่าเขาจะมีคุณค่าต่อการบำรุงเส้นผมนะครับบำรุงเส้นผมบางคนใช้ใบหมี่เนี่ยไปสระผมเลยนะฮะผมก็เคยนำมาเล่านำมาบอกเพื่อนๆที่ติดตามรายการสมุนไพรใกล้บ้านของอาจารย์เช้า Channel เป็นประจำอยู่แล้วนะครับทีนี้วันนี้เรามาเจอถึงแม้จะเป็นต้นเล็กแต่จริงๆต้นหมี่เนี่ยเขาใหญ่นะฮะใหญ่ถึง10 เมตรได้เลยทีเดียวนะครับเป็นต้นไม้ที่อยู่ในระดับกลางนะครับมาดูสรรพคุณเขาทั้งหมดเลยดีกว่านะครับไหนๆวันนี้เราเจอต้นหมี่แล้วนะครับดูลักษณะใบดูลักษณะต้นซึ่งตอนนี้ต้นเล็กนะฮะต้นใหญ่เขาก็จะเป็นไม้ธรรมดาส่วนใหญ่เราเห็นตามหัวไร่ปลายนาเนี่ยนึกว่าเป็นไม้ที่ไม่ค่อยมีประโยชน์นะครับก็เลยตัดทิ้งเป็นวัชพืชอะไรทำนองนั้นนะครับแต่ว่าหมี่นี่เขามีสรรพคุณก็หลายอย่างทีเดียวเลยนะครับสรรพคุณของหมี่นะครับตามตำรายาไทยเนี่ยต้นหมี่ต้นนี้นะครับจะใช้รากเอามาเป็นยาบำรุงกำลังได้นะครับนะบำรุงกำลังได้ด้วยนะฮะแล้วก็รากเนี่ยก็ยังใช้เป็นยาแก้ฝีนะครับหรือว่าแก้ไข้ที่ออกฝีนะครับนะนอกจากนั้นนะครับเปลือกสดนะครับของลำต้นนี่ก็ใช้แก้ปวดฟันใช้แก้ปากเหม็นได้เนี่ยดับกลิ่นปากได้นะครับช่วย รากของต้นนี้นะครับช่วยแก้ลมเป็นก้อนในท้องก็ได้ด้วยเนี่ยแก้มวนท้องได้ด้วยนะครับรากใช้ต้มกับน้ำกินเป็นยาแก้อาการท้องอืดท้องร่วงได้นะครับเปลือกของลำต้นเขาเนี่ยนะครับซึ่งมีรสฝาดเฟื่อนนะฮะใช้ต้มกับน้ำกินเป็นยาแก้บิดแก้ท้องเสียได้นะครับใบของใบหมี่เนี่ยนอกจากจะดูแลรากผมแล้วเนี่ยก็ยังมีสรรพคุณเป็นยาแก้ปัสสาวะนะฮะถ้าปัสสาวะพิการได้ด้วยนะครับแก้ริดสีดวงแตกนะอันนี้ใช้รากนะครับเปลือกของลำต้นของหมี่เนี่ยก็ยังใช้ต้มกินแก้ปวดมดลูกของสตรีได้ด้วยนะครับอ้าวอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับตามตำรับยานะฮะเพราะว่าการปวดมดลูกเนี่ยก็จะเกิดขึ้นเวลาที่เรา มีประจำเดือนก็ได้นะครับหรือว่าปวดในอาการอื่นๆก็ได้เปลือกลำต้นของหมี่เนี่ยสามารถเอามาต้มแล้วก็กินเพื่อที่จะกินน้ำนะฮะเพื่อที่จะแก้ได้นะครับนอกจากนั้นต้นของหมี่เนี่ยนะครับยังช่วยกระตุ้นความรู้สึกทางเพศนะฮะ ต้นนี้กลายเป็นต้นไม้ที่ช่วยกระตุ้นเรื่องความรู้สึกทางเพศด้วยนะครับรากและเปลือกลำต้นมีสรรพคุณเป็นยาสมานนะครับยาสมานแผลนะถ้าสดทาภายนอกก็ใช้สมานแผลได้เลยนะครับเปลือกลำต้นเนี่ยนำมาบดเป็นผงใช้ผสมกับน้ำ หรือน้ำนมทาแก้อักเสบแล้วก็เป็นยาห้ามเลือดได้ด้วยนะครับใช้แก้อาการระคายเคืองผิวหนังใบสดเนี่ยขยี้ทารักษากลากเกลื้อนได้นะครับอันนี้สรรพคุณของใบหมี่นะเปลือกต้นเนี่ยใช้ฝนทาแก้ผื่นคันแก้แสบร้อนนะครับใบและเมล็ดเนี่ยมีรสฝาดเฟื่อนใช้ตำพอกรักษาผีรักษาฝีนะไม่ใช่รักษาผีโทษทีนะครับแก้ปวดได้นะครับ เปลือกต้นใช้ฝนทาแก้พิษจากแมลงสัตว์กัดต่อยได้นะครับใบใช้เป็นยาถอนพิษร้อนแล้วก็ยางที่มีรสฝาดเนี่ยเวลาเราเด็ดใบเขาเนี่ยนะครับที่เด็ดๆดูเนี่ยครับเขาจะมียางด้วยนะครับยางเหนียวนิดๆนะติดมือนะถ้าเราไปเนี่ยนะครับก็จะมีรสฝาดนะครับอันนี้แก้อาการปวดกล้ามเนื้อนะฮะแก้อาการไม่ใช่สิปวดกล้ามเนื้อสิแก้การฟกช้ำรากถึงจะแก้ปวดกล้ามเนื้อนะครับแล้วก็ช่วยถ่ายเส้นเอ็นนะครับทำให้เส้นเอ็นอ่อนได้ด้วยนะนี่เปลือกของ ต้นหมี่นะครับอันนี้ตำรายาบอกไว้ลึกมากๆนะครับผมก็เพิ่งมาเจอตำรานะครับบางท้องถิ่นก็จะนำรากของต้นหมี่เนี่ยมาตากแห้งนะครับแล้วก็ดองกับเหล้าขาวกินเป็นยาแก้โรคเลือดเช่นฤดูมาไม่ปกติหรือว่าเป็นลมพิษอะไรพวกนี้นะครับรากก็แก้ได้นะครับรากยังใช้เป็นส่วนผสมของยาเย็นยาผงซึ่งเป็นการแก้ส่างนะครับมีเนี่ยถือว่าเป็นพืชที่อยู่ในตำรับยาสมุนไพรของเราตั้งแต่โบราณนะครับแต่ว่าเราจะรู้จักสรรพคุณเขาค่อนข้างน้อยนะผมเคยไปถามหาตามหาตามเจอนี่ชาวบ้านไม่รู้ครับว่ามันใช้อะไรได้ซึ่งผมก็บอกว่าสรรพคุณง่ายๆเนี่ยก็ใช้แค่บำรุงเส้นผม โดยเราจะรู้ว่าเป็นต้นหมี่เป็นใบหมี่หรือไม่เนี่ยเราก็เด็ดแค่ใบเดียวครับแล้วก็เอาไปขยี้กับน้ำนะฮะถ้าขยี้เสร็จแล้วเนี่ยมันจะเป็นเมือกถ้าเป็นเมือกนั่นถือว่าใช้ได้เลยสำหรับคนที่รู้จักแล้วเนี่ยแค่เด็ดใบปั๊บดมกลิ่นก็รู้แล้วนะครับเอาละครับนี่คือสรรพคุณของต้นหมี่ซึ่งมีสรรพคุณที่น่าสนใจมากนะครับเดี๋ยววันหลังเจอต้นใหญ่ๆเจอดอกเจอผลก็จะนำมาเสนอให้ซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับแต่ว่ารอบนี้ทั้งดอกทั้งผลผมก็จะใส่ไว้ที่หน้าจอนะครับอาจารย์เช้า Channel สมุนไพรใกล้บ้านสวัสดีครับ